สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมกำลังจะทำ ชุด ประกอบโซลาร์เซลล์ที่เรียกว่าชุดนอนนา ก็คือเป็นชุดที่เอาแบตเตอรี่แล้วก็เอาแผงโซลาร์เซลล์ต่อแล้วใช้ได้เลย แต่ชุดนี้จะพิเศษที่ แตกต่างจากที่ท่านเคยชมมา คือชุดนี้เน้นใช้ปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็เป็น ปั๊มน้ำ ออโต้ปั๊มบ้านทั่วไปนะครับ เพราะว่าชุดก่อนหน้านั้นที่ผมเคย อัปโหลดลง YouTube เป็นการใช้ปั๊มน้ำที่ต่อตรงจากแผง อันนี้คือเป็นปั๊มบ้าน 220 ผม จะใช้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่ง บอกตรงๆว่าไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า เพราะว่าโดยทั่วไปแล้ว อินเวอร์เตอร์ ที่ผม test เนี่ยผมก็จะ test กับ สว่านหรือว่าพัดลมหลอดไฟเป็นหลัก แต่นี่เป็นปั๊มน้ำมี 2 เต้ารับ แล้วก็ตัววัดโวลต์อยู่ตรงกลาง แล้วก็วัดแรงดันขาออกอยู่ตรงกลาง แต่ด้านหลังนี่จะเป็น พัดลม 2 ตัวนะครับ อันนี้เป็นรุ่น 24 โวลต์นะครับ ใน LAZADA มีจำหน่ายนะครับ เดี๋ยวผมเอาลิงก์ของ ร้านค้ามาแปะเอาไว้นะครับ เอาละครับนี่ test ขั้วแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ไฟแบตเตอรี่ 25 โวลต์ โอเค ไฟเข้าแล้วนะครับ นี่เสียบแล้วนะครับ แต่ว่า ปั๊มจะยังไม่ทำงานนะครับ ผมต้องไปเปิดก๊อกน้ำก่อน ผมจะวัดแอมป์ด้วยนะครับว่าในขณะที่ปั๊มน้ำทำงานนั้นกินไฟ กี่แอมป์กินแบตเตอรี่กี่แอมป์นะครับ เป็น แอมป์ที่ดึงมาจากแบตเตอรี่นะครับ อ่านได้ 8.5 แอมป์นะครับ ในขณะที่ปั๊มน้ำทำงานนั้นจะดึงไฟไปที่ 8.5 แอมป์เป็นไฟ 24 โวลต์นะครับ ถือว่าใช้ได้ แผ่นไม้นี้ก็คือเป็นไม้อัดประสานยางพาราหนา 16 มิล กว้าง 4 ฟุต ยาว 8 ฟุต แผ่นละ 1,300 บาท ผมเอามาซอยเป็นขนาด 60 เซนคูณ 50 เซน เพื่อที่จะได้ติดเบรกเกอร์ ติดอุปกรณ์ตัวชาร์จ ติดเต้ารับ อยู่บนแผงไม้นี้นะครับ ไฟจากแบตเตอรี่ จะมาเข้า เส้นนี้นะครับแล้วก็มาผ่านเบรกเกอร์ จากเบรกเกอร์ก็จะไปเข้า Inverter ออกจาก Inverter ผ่านปลั๊กตัวนี้นะครับมาเข้าเบรกเกอร์แล้วก็เข้า Sino timer เพื่อควบคุมกระแส จากนั้นก็มาที่ เต้ารับตัวนี้2ตัวนะครับก็เพื่อให้ สะดวกก็ติดเต้ารับแยกออกมานะครับแต่ว่าถ้าเอาแบบประหยัดเนี่ยก็ไม่ต้องมีชุดนี้ คือชุดปลั๊กตัวนี้ไม่ต้องทำนะครับใช้เสียบจากด้านล่างแต่ว่ามันจะไม่สะดวกเท่านั้นเองครับแต่ก็ลดต้นทุนไปได้เป็นร้อยเพราะว่าตัวนี้ก็100 กว่าบาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวชาร์จแบบที่เรียกว่า MPPT ผมต่อสายต่ออุปกรณ์ตามผังวงจรนี้ครับ ระบบ 24 โวลต์จะใช้แผงโซลาร์เซลล์ 3 แผงอนุกรมนะครับไม่เกินนั้นถ้าต้องการใช้แผงมากกว่านั้นต้องทำเป็น 2 string ก็คือเอาไปขนานได้ 6 แผงนะครับ จะผ่านเบรกเกอร์ 1 ตัวแต่ว่าจุดนี้เนี่ยผม ติดตั้ง Surge protection กันฟ้าไปด้วยนะครับแล้วก็ไปเข้าที่ตัว control charger จาก control charger จะมีเบรกเกอร์ 1 ตัวนะครับแล้วก็มาที่แบตเตอรี่ ส่วนฝั่งโหลดนี้เราไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าเราดึงจากแบตเตอรี่ไปใช้กับตัวอินเวอร์เตอร์เลย ขนาดสายนะครับผมใช้ 6 square mil นะครับตามในตาราง ของคู่มือของอินเวอร์เตอร์นี้นะครับสายที่มาจาก แผงโซลาร์เซลล์ก็จะเป็น 6 square mil เหมือนกันนะครับแต่อาจจะดูเส้นเล็กๆไปหน่อยเพราะว่าอันนี้มันเป็นสายแบบฉนวนชั้นเดียวนะครับที่เราใช้ในอาคารแต่ถ้าเป็น สายนอกอาคารเป็นสาย PV นั้นต้องเป็นฉนวน2ชั้นนะครับแล้วก็สายดินนะครับผมใช้เป็น4 square mil นะครับ ตอนนี้ผมต่อไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาแล้วนะครับผมจะเช็คดูว่าไฟมาที่กี่โวลต์นะครับ เอาละ79โวลต์ ผมต่ออนุกรม2แผงแผงละ340 วัตต์นะครับเปิดเข้า ตัว control charger นะครับ โอเคตอนนี้เราจะเห็นว่า control charger ทำงานนะครับ หน้าจอของ control charger ติดแล้วนะครับแล้วก็มีโวลต์บอกแล้วว่าแบตเตอรี่ 25.2 โวลต์แต่แอมป์ยังไม่ขึ้นเพราะอันนี้ยังไม่มีการชาร์จถ้าผมเปิดเบรกเกอร์ตัว โซลาร์เซลล์ เห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ติดแล้วนะครับแล้วก็แอมป์ก็จะขึ้นแล้วตอนนี้ขึ้นมา 8 แอมป์ 11 แอมป์ 10 แอมป์ 9 แอมป์มันจะสวิงนิดๆหน่อยๆแสดงว่าตอนนี้ control charger ทำงานนะครับทำการชาร์จแบตเตอรี่ และเมื่อถึง 29 โวลต์นะครับมันก็จะหยุดชาร์จแอมป์ตรงนี้ก็จะกลายเป็น0คราวนี้มา test ในฝั่งของ 220 โวลต์กันบ้างนะครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ของ Inverter นะครับถ้าผมเปิดเบรกเกอร์ขึ้นมา นี่ ผมจะลองเอาสว่านครับ ที่เป็นสว่านเสียบปลั๊กเนี่ยมา test ดู ตัวนี้เสียบพัดลมนี่ เอาละพัดลมก็ทำงานนะครับ ถ้าท่านใดที่มีความรู้ทักษะพื้นฐานด้านไฟฟ้าอยู่บ้างก็สามารถซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับมาประกอบตามไดอะแกรมนี้ได้เลยนะครับรายการอุปกรณ์ผมใส่ไว้ในช่องรายละเอียดของวิดีโอหรือถ้าไม่สะดวกที่จะประกอบเองจะให้ผมประกอบให้ก็ได้นะครับแต่ว่าต้องโทรมาพูดคุยสเปคกันก่อนนะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมติดตาม SomchaiDIY ให้ครบทุกช่องทางนะครับ